วันนี้ก็ฝ่ายปกครองหมู่ห้าตำบลกมลานะครับรวมด้วยทีมงานตำรวจกมลานะครับ มาทำกิจกรรมเอ็กซเรย์นะครับว่าแคมป์คนงานบังกลาเทศเนี่ยก็คือถูกแจ้งมานะครับว่าทางอิหมัมนะครับเอ่อดูดยายาไอมัวซุ่มกันนะครับแล้วก็วันนี้ผู้ใหญ่ได้ข้าวมาแล้วก็ยังเอ่อคนนอกพื้นที่นะครับได้ลงมาเขาวิ่งไปคันนึงนะครับพี่น้องก็เป็นพยานได้ออกมาคันนึงผมก็สงสัยว่าคนนั้นนะ คือยังปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ได้มา คุยกันนะครับระเบียบระเบียบนักธรรมนูญชุมชนของเรานะครับเราไม่ใช่มาจับกุมนะครับเรามารักษานะครับรักษาอะไรบางผู้ใหญ่ก็คือถ้าในกรณีทีมงานในแคมป์นะครับเยี่ยมม่วงนะครับผมจะ ไปทำบันทึกที่ทำการพยาบาลนะครับเดือนหนึ่งมาตรวจเยี่ยวที่ทำการพยาบาลส่งเฮินนะครับแล้วก็ ตัวการตรวจเยี่ยวแต่ละครั้งเนี่ยทำกิจกรรมจิตอาสาไปเก็บขยะลบหมู่บ้านของผมในวันนี้ผมไม่มีเลยก็ก็ทำดีละที่ไม่มีใครจะปัญหานะครับแต่ว่าทางนั้นทางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคนโรงเรียนนะครับ ไป จัดการทำชุมชนที่นาดอนก่อนนะครับก็คือไม่ได้ทำพนีไม่ได้ไม่ดีทำให้คนอื่นเขาตกใจแต่ว่าไม่เป็นไรเรามาด่าว่าซึ่งกันและกันนะครับเพราะผมเข้ามาช่วยเหลือแค่นี้มากกว่าเพื่อนเลยนะครับ บางวันจกหัวตีกันบางวันกันแกล้งกันบางวันโวยวายกันผมก็มาไกลเกลียแต่การเรามาไกลเกลียเราได้ ด่าว่ากันนะครับเราได้เชื่อเลือกเกื้อกูลกันนะครับได้ทุกๆปีเราก็มาให้ข่าวสารตลอดเลย ครับ เข้ม วี ไอ พี แบบนี้ไม่เคยมีครับเรามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันตั้งแต่ช่วงโควิดจำได้ไหมครับผู้ใหญ่เอาหน้ากากมามาแจกกันเอาข้าวสารกันตอนนั้นคนงานไม่ได้ทำงานเลยตกงานหมดถูกต้องไหมครับแต่ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญนะครับทำข้าวกองแจกกันสองเดือน ทางนั้นทางนี้นะครับความความไว้ในเชื่อใจผู้ใหญ่ พี่น้องต้องรักษาให้ดีให้ผู้ใหญ่ยัดได้นะครับบางวันถ้าผู้ใหญ่บอกว่าเฮ้ยพี่น้องครับวันอาทิตย์เราไปช่วยมัสยิดกันจงไปเถอะครับเพราะวันหนึ่งผู้ใหญ่มาข้อห้ามมีใครไปสักคนนึงไหมผู้ใหญ่ได้แคมโค้งใหญ่บัวมาช่วยเหลือผู้ใหญ่ในงานจิตอาสาแต่ว่ายามครั้งต่อไปโปรดช่วยเหลืองานเขาโลอย่าทำเพื่อคน อย่าทำเพื่อนายโก้ในข้อในงอเราอิสลามเราทำเพื่ออัลลอฮฺวะตะอาลา ทำเพื่ออัลลอฮฺสิ่งอย่างมันได้มัดหรือมัดครับสุดท้ายนี้นะครับผมลงข้อดุอาอัลลอฮฺวะตะอาลานะครับทรงประทานริสกีให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีริสกีนะครับแล้วก็การงานหน้าที่ถ้าอย่างปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งผู้ใหญ่ได้